เฮ้ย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  ผู้หญิงครับค่อยๆเดินเข้ามาครับ ทาง ชิบหายแล้วต้องรีบปะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้ คนที่เข้ามาดูได้แสดงว่าคนนั้นดูดีนะครับในวันนี้เราก็อยู่กับเกมเว็บเกมหนึ่ง นะครับที่มีชื่อเกมว่า Burger and Fly นะครับ Burger and Fly นะครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับ เด็กผู้ชายคนหนึ่งหรือเด็กผู้หญิงก็ไม่รู้นะครับแต่น่าจะเป็นผู้ชาย เกิดหิวขึ้นมาในกลางดึก นะครับแล้วก็ ปั่นจักรยานออกไปนอกบ้านเพื่อไป หาซื้อเบอร์เกอร์ ที่ร้าน ห้างสรรพสินค้านะครับหรือว่าร้านสะดวกซื้อนั่นเอง ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ gameplay จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ก็เป็นเกมเว็บนะครับสามารถ ไปโหลด ได้ นะครับ ก็เป็นเกมเว็บนะครับสามารถไปหาเล่นกันได้ ตามเว็บทั่วไปเลยนะครับตามเบราว์เซอร์นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเกม เหมือนจะฝนตก ใช้ ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับในการ ขยับ อ่าแล้วก็คลิกขวาเพื่อเป็นการ กด กริ่งนะครับผมรู้สึกว่า เอ่อ มันบังคับค่อนข้างยากอยู่นะกลิ้ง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  บรรยากาศนะครับใครที่สงสัยว่า Burger and Flight คือบรรยากาศ เหมือนกับตอนผมสมัยเด็กๆเลยครับ ที่แบบว่า ทางไปบ้านญาติอะนะมันจะเป็นมืดๆอย่างนี้แหละครับ โอ้โหขนลุกเหมือนกันนะครับเนี่ยบรรยากาศ อะไรครับเนี่ย นี่ผม ต้องบากบั่นเพื่อความหิว สู้กับความหิวและความมืด แล้วผมไม่รู้ว่าต้องขี่เอ้ยทางขวาถูกละ เจอคุณลุงครับ เจอคุณลุง ขับรถผ่าน แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรครับ กลางคืนที่เงียบสงัดและเสียงลมพัดผ่านเฮ้ยมีจักรยานล้ม ตรงนี้จักรยานใครอะ มีจักรยานล้มอยู่ครับข้างหลังเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้างหน้ารถเรานะครับมีเบอร์เกอร์หนึ่งถุงโอ้ยแต่อันนี้มันไม่มีไฟเฮ้ยใครวะน่ะ ทางรถไฟไปได้อยู่ โอเค ยังไม่มีรถไฟมาครับผม ทำไมมันไกลจังกับบ้านเรา เฮ้ย วัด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  เฮ้ย นี่มัน อะไรวะเนี่ยมันหมายความว่าไง ทำไมกลับมาที่เดิม มันเกิดเหตุการณ์อะไรอะ หรือว่าเราตายเหรอเราแพ้เหรอ ผมงงว่ะ แต่จักรยาน ที่ล้มตรงนั้นรู้สึกเหมือนจักรยานเราเหมือนกันนะ อะไรวะเนี่ย รอบที่สองครับลูปที่สอง แต่ถามว่าบรรยากาศดีไหมก็ดีนะผมรู้สึกว่า เงียบๆดีอะวังเวง ผ่านเสาไฟต้นที่สองครับ ระหว่างนั้นก็ กดกระดิ่งไปด้วยนะครับเผื่อมันต้องให้กด กลัวพลาดกลัวพลาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยบังคับยากมาก เสาไฟเริ่มห่างออกไปครับและมีคุณลุง มีคุณลุงขับผ่านเหมือนเดิม เหตุการณ์เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนจะไม่มีอะไรผิดปกติครับผม รอบนี้ ข้างหน้า ยังไม่เจอนี่และข้างหน้าเป็นรถจักรยานนะครับที่ล้ม และมีเลือด หรือว่าคุณลุงคนเมื่อกี้ ขับแล้วชนหรือเปล่า เฮ้ยมีคน เอาหัวเราะด้วยเป็นผู้หญิงครับมีเลือดติดที่ขาที่ไม่ผมมาซื้อ Burger ทำไมผมต้องเจอแบบนี้ด้วยวะเนี่ย ตรงนี้เป็นทางรถไฟครับ ไม่มีอะไรน่าจะผ่านไปได้ และถึงบ้านเราเลยหรือเปล่า เอ้ยอีกแล้วเหรอ เอ้า นี่ อ่านเริ่มไม่ออกแล้วครับ แต่น่าจะเหมือนเดิมแหละนี่มัน บ้าน่ะ ต้องรีบกลับบ้านครับ ลูปที่สามครับรอบที่สาม เกิดอะไรขึ้นคืองง กลิ้ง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  <laughs> รู้สึก จะสนุกกับกลิ่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเป๋อย่าเป๋ ถ้าผมชน ถ้าผมขับซ้ายผมจะเป็นยังไงวะ มันจะเริ่มใหม่ปะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวรอคุณลุงมา เราจะตายหรือเปล่าวะ ถ้าโดนรถชน เอ่อ ตรงนี้แหละคุณลุงน่าจะขับมาแล้ว คุณลุงน่าจะมาแล้วตรงเนี้ย คุณลุง คุณลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุง ทำไมเอาหัวโขก เอาหัวโขกพวงมาลัยเฉยเลย ผมไม่กล้าครับ <laughs> ผมไม่กล้าที่จะ ชนกับรถลุงผมว่าตายแน่เลย เราปลอดภัยไว้ก่อนครับ แต่อุ้ย เลือดเยอะกว่าเดิมครับ จากตอนแรกเลือดมีแค่ อะไร ทำไมต้องทำซาวฮัลโหล อย่านะ อย่านะ เหมือนรถไฟจะมาครับตรงนี้ ต้องรอ อ๋อเป็นจักรยานที่แบบว่าต้องปั่นนะครับถึงจะมีไฟ ไม่มีอะไรโผล่มานะ เขาน่าจะติดเสาไฟไว้ตรงนี้บ้าง ติดไฟไว้บ้างนี่ไม่มีไฟเลยครับยังไม่หมดนะครับ <laughs> ยังผ่านไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยอ๋อผมไปไม่ถึงมัน เฮ้ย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  ผู้หญิงครับ ชุดเปื้อนเลือดชุดสีขาว เป็นคัตซีน และยังไงค่อยๆเดินเข้ามาหาเรา ค่อยๆเดินเข้ามาครับ ค่อยๆเดินเข้ามาอู้อู้ และหน้าเหมือนเป็นผีเลยอะ เธอหายไปแล้วครับ และขบวนรถไฟแต่ละโบกี้ก็เป็นเลือด ทาง ชิบหายแล้วต้องรีบปะ เอาละยังไงตรงนี้ต้องรีบปั่น ต้องรีบกลับบ้าน ต้องรีบกลับบ้าน กลับบ้านได้หรือเปล่าตรงนี้หุ้ยหลบได้อือหือ หลบอือหือ พยายามซิ่ง พยายามซิ่งอยู่ตรงนี้ เราต้องหลบยังผีร้ายนี่แน่นอนเลย ออกซ้ายออกขวาโอเค ยังได้อยู่ครับ ต้องโอ้โหคานมาด้วย แม่งเอ่ย ต้องดูดีๆเลยอ่ะมันมีท่อนไม้ขวางด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขวาขวาขวา ยังหลบได้อยู่ครับทุกคน ยังหลบได้อยู่ผมว่ามาซ้ายวะผมมาซ้ายวะผมหลบซ้ายจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ย เกือบแล้ว ยังได้อยู่จะถึงบ้านไหมวะเนี่ย ไม่นะ ผมว่ามาขวาแน่ผมหลบซ้าย นั่นไงเป็นไงผมโคตรเอา มีพลังงานบางอย่าง หลบไปหลบไปหน่อย เฮ้ยกลับได้ อย่า บอกเอ้าตัวหนังสือกลับบ้าน นี่มันสายแล้วต้องรีบกลับบ้านแล้ว เฮ้ยทำไมมัน รอบที่สี่ครับ คุณผู้ชม มันเกิดอะไรขึ้นกับเรากันแน่แค่มาซื้อ Burger นี่นะ แค่มาซื้อ Burger เนี่ยนะ ผมว่าเกม ทำบรรยากาศค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ สามารถไปหาเล่นกันได้นะครับ ชื่อว่า Burger Burger and Frights นะครับ ในเว็บเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะสำหรับสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น แต่มันก็เพลินๆดีอะนะ ถึงแม้จะมีความน่ากลัวสยดสยองสยดถุยสยดสยองนิดนึง นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าลูปที่สี่นี้จะเป็นยังไงจะเหมือนเดิมหรือเปล่า อ้าว ผมไม่น่าหยุดเลยแม่งเอ้ย โอ้ มันตามหลังเราอยู่ครับ What the shit man แล้วจักรยานหายไปเหลือแต่รอยเลือด แล้วมันยังไงวะเนี่ยนี่มันคือเราหรือเปล่าวะ มาแล้วอุ้ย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  อะไรวะน่า จะแข่งกับพี่เหรอน้อง จะแข่งกับพี่เหรอ ถ้า advance ด้วย แม่งเอ้ย ต้องรีบไปแล้วครับ loop ที่สี่ เฮ้ยเข้าอุโมงค์ครับรอบนี้ ผ่านอุโมงค์ได้แล้วจะถึงบ้านหรือยัง เริ่มไม่ปกติแล้วครับเหตุการณ์จริงๆมันไม่ปกติตั้งแต่ เราเห็นคุณลุงเอาหัวโขก แล้วอ่าพวงมาลัยแล้วมันมีขาวๆเฮ้ยว้า ข้างขวาก็มีอ่ะเนี่ย อะไรวะเนี่ย มันมีไฟขาวๆน่าจะเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างครับ เต็มไปหมดเลยอ่ะ ไม่ไหวหรอก ต้องรีบไป Burger ของฉันอุ้ย Burger เหมือนจะเปื้อนเลือดด้วยครับมือเฮ้ย เฮ้ย รถรถโอ้ fuck คุณลุง อุ้ยที่หน้ารถมันมีรูปปากด้วยครับ ชิบหายละ เราต้องรีบหนี เราต้องรีบหนี อันนี้ cutscene อันนี้ cutscene เราต้องหลบ เราต้องหลบ หลบ ไม่นะ ไม่นะมันตามเราอยู่มันตามเราอยู่ มันตามเราอยู่ ข้างหน้าโอ้โหมีหลุม เฟสนี้เราต้องหลบหลุมครับทุกคนอุ้ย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  เกือบไม่ทัน มันจะถึงเราแล้ว คุณลุง ขับรถดีหน่อย เห็นหลุมไหมเนี่ย ต้องกลับบ้านให้ได้ครับเพื่อที่จะได้กิน Burger อันแสนอร่อยของเรา เปื้อนเลือดด้วยอ่ะ Burger เราอ่ะถุง Burger เราอ่ะตอนแรกมันไม่เปื้อนนะครับ แต่ตอนนี้กลับเปื้อนแล้วอ่ะ ผมว่าด้านซ้ายว่ะพังว่ะนี่เป็นไง ผมรู้แล้วขวาพังอุ้ยตรงกลางเชี่ยแล้วเชี่ยแล้วยากจัดโอ้ยเกือบไม่รอดโอ้ย เฮ้ยเรารอดว่ะทุกคน วุด ชนขอบ เอาขับได้ต่อ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับชนขอบ แต่ทำไมเหมือนมันเหมือนโอ้กลับไปที่เดิมอีกแล้วแน่เลยแบบนี้นั่นไง is me เอาละเหลือคำว่า is me ครับ กลับ ลูปที่ห้า ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด รอบนี้ครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น กับเรา และข้างหน้าเขียนบอกไว้ว่าข้างหน้ามีอุโมงค์ จะถึงอุโมงค์เลยหรือเปล่าน่าจะไม่ครับ มีหุ่นไล่กาเอ๊ะเอ๊ะทำไมเราขับช้าแปลกๆ เอ๊ะเอ๊ะ มีคนปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าอย่าบอกนะว่าเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก ไม่ใช่ว่ะทุกคน อันนี้คือลูปที่ห้าครับ ลูปที่ห้า น่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างหน้าเรา แล้วโดนคุณลุงชนหรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่ทราบได้นะครับไม่รู้เลยจริงๆ เรื่องราวมันคืออะไรกันแน่หรือให้เราปั่นไปเรื่อยๆเกมไม่มีวันจบหรือเปล่า ลูปไปเรื่อยๆ หรือยังไงครับเข้าอุโมงค์ครับถึงอุโมงค์เลยไม่เจอรถจักรยานไม่เจอเลือด แต่อันนี้มันอุโมงค์มันยาวขึ้นครับ เหมือนลงไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเสียง เหมือนมันตามมาข้างหลังเลยอะ ข้างหน้านี้อย่าบอกนะ จักรยาน กูขับกลางเลนเลยแล้วกัน น่ากลัวสุด What? มันชนผม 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 ทุกคน ไม่นะ ทำไม มันเริ่มโอ๊ย เฮ้ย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 ตัวอะไร อุ้ยตัวใหญ่มาก คราวนี้เราหนีผี พี่ยักษ์เอ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วต้องรีบหนี มันตามหลังเรามาอันนี้ต้องทำอะไร เฮ้ยมันเร็วขึ้นเปล่าเฮ้ยมันเร็วขึ้นโอ๊ยโอ๊ยชนโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหเรียบร้อยครับ โดนแดก ไม่นะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ มันยังไม่จบ เอาวะมันเริ่มใหม่วะแสดงว่าเราไม่ต้องไปมองข้างหลังครับเราไปเรื่อยๆเลย มันน่าจะให้เราไปเรื่อยๆเลยครับตรงนี้ ต้องไปวะ ไปวะ ต้องไปเรื่อยๆมันมาแล้ว มันมาแล้ว อุ้ย อุ้ยมันมาอย่างไว มาอย่างไว อุ้ยตรงนี้มืดมาก ทุกคน โอ้ข้างหน้าโอ้โหจักรยานเต็มเลยเดี๋ยวก่อน ใครมันมาปั่นจักรยานตรงนี้วะเนี่ย โอ้ยหลบหน่อยเพื่อนฮัลโหล อุ้ยโอ้โห อันนี้ยากอยู่เฟสนี้ยากอยู่โอ้ยชน อย่าชนอย่าชนฉัน อย่าชนฉัน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โห advance จัดจัด เกือบไม่รอด ยังไงยังได้อยู่ยังไหวอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยซ้ายขวา มาซ้ายหลบอย่าชนฉัน ยังได้อยู่ครับ เอ้ยอือหือ อย่าตัดหน้า ออกขวาครับตรงนี้ มาแน่โอ้โห ตรงนี้เข้าได้ เข้าอุโมงค์เต่า โอ้ยมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะถึงบ้านแล้วเมื่อไหร่กูจะได้กิน Burger กูแล้ว Burger กู เละหมดแล้วมั้งเนี่ยอย่านะ อย่าไม่เร็ว อย่าไม่เร็วอุ้ย cutscene คุณลุงยังตามมาอีกเหรอฮัลโหล ทางแคบครับคราวนี้หลบไม่ได้ ต้องอย่าให้มือจับได้ งั้นเราซวยแน่เลย รู้จักสภาพการแล้วอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขับยากจังรอบนี้ ขับยากมากครับ ยังได้อยู่ ขอบคุณครับ คุณลุงที่ฉายไฟให้ผมด้วยแต่ว่าคุณลุงอย่าตามมาได้ไหม อย่าเหยียบผมเลย ผมขอโทษผมแค่มาซื้อ Burger หรือว่าผมไปลัดคิวลุง โอ้โหเรียบร้อยไงเราหลบไม่ได้ครับ จบแล้วหรือเปล่าโอ้โหกลับมาที่ร้าน Burger ที่เดิมครับแต่คราวนี้เป็นสีแดง อุ้ย แต่คราวนี้ เปลี่ยนเป็นสีแดง แต่ผมคิดว่า อะไรอะ It's too late มันสายไปแล้ว ผมคิดว่าครั้งนี้อาจจะเป็นเฟสสุดท้ายและเฟสที่หก สถานที่เปลี่ยนไปครับเหมือนเราขึ้นสะพานอะไรสักอย่าง มีเสาอยู่ด้านขวาและ เป็นสะพานอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอะ จะพุ่งใส่หรือเปล่าจะพุ่งใส่ผมหรือเปล่า ไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะ อุ้ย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 มันเป็นวิญญาณอะมีทั้งหมดสี่ดวง แล้วมันยังไง อย่าหลอกหลอนผมเลย ข้างหลังไม่มีอะไรครับ อะไรวะเนี่ยแฟนตาซีเกินไปแล้วหรือเปล่าเกมนี้ ไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเลยครับ <laughs> แค่มาซื้อ Burger แล้ววิ่งหนีคุณลุง คุณลุงสายซิ่ง คุณลุงกระบะซิ่งกับผีจักรยาน ข้างหน้าเหมือนมีอะไรสักอย่าง เป็นเหมือนทางออกใช่ปะ Burger กูยังอยู่โอเคอุ้ย what เฮ้ยผมผมโดนอะไรอะ มีโดนจับ โดน จับด้วยโซ่ครับ แล้วผีผู้หญิงก็เข้ามา แล้วหักคอใส่เราแล้วลำ แล้วลำมาคือยังไง แล้ว อ้าว อีนาว ไม่อีกแล้ว เอ้า เปลี่ยนเราเหรอ อ้าวเรียบร้อยเราโดนกินวิญญาณ You do not belong ไม่มีอีกแล้ว ไงครับ กระโดดออกไป อย่าบอกนะว่าคามุย ฝันเหรอ นี่ไง Burger เรา เอ๊ะ อย่าบอกนะว่าเราคือคุณลุงคนนั้น เราคือคุณลุงคนนั้นแล้วขับรถ ชน ผู้หญิงเมื่อกี้ แล้วผู้หญิงเมื่อกี้ตาม ล้างแค้นเราด้วยการ แลกวิญญาณกันครับ นั่นไง นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ Burger and Frights Home a Knife Meet ก็ เป็นเกมสั้นๆนะครับทั้งหมด ยี่สิบ กว่านาที นะใครที่อยากไปลองเล่นและเสพบรรยากาศขนหัวลุกนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับ Burger and Frights สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่ติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับก๊อฟดูดีชาแนลด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นเอาไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับรักทุกคนครับผมจุ๊บๆ